สวัสดีทุกคนนะครับผมนะเออในในวันนี้นะครับผมก็มาอยู่กันในเกมบล็อกเอ้ยมาอยู่เกม Roblox นะครับในแบบ Blox Fruits นั่นเอง แล้ววันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับ คุณหญิงซาร่านั่นเองนะฮะทุกคนนะเออ โอเคก็ ที่จริงเนี่ยผมได้ทำการฟาร์มอะไรไป นิดหน่อยแล้วนะฮะก่อนที่จะมาอัดคลิปนั่นเองนะ ก็มีฟาร์มเลเวลฟาร์มอะไรทุกอย่างก็ status ก็อัพไปบ้างแล้วนะฮะทุกคนนะ โอเคมา เดี๋ยวก็ คลิปนี้เนี่ยก็จะมาเริ่มตั้งแต่เลเวลสิบแปด ไปถึงเลเวลห้าสิบ นั่นเองนะทุกคนนะก็จะให้แบบว่า เออให้มันส่งผลได้เลยนะทุกคนนะก็โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าก็ ขั้นตอนแรกแน่นอนนะครับในเกม Blox Fruits คุณเกิดมาแรกๆเนี่ยก็ยังไงต้องฟาร์มแน่นอนนะครับผมก็ได้ทำการฟาร์มไปบ้างแล้ว ก็นี่ผมก็ฟาร์มต่อไปเรื่อยๆเลย นะครับเอ้ยโอ้โหมาต่อยแรงต่อยแรงเหลือเกิน นะคนนี้ก่อนคนนี้ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวขอซูมออกก่อนนิดนึงนะ เออก็ต้องทำการฟาร์มไปก่อนนะเอ้ยมาสิ มาสิก็มารับ quest ต่อนะครับแล้วก็ไปทำต่อ โอ้ชีวิต Blox Fruits เกมก็น่าเบื่อเหมือนกันนี่นะก็มารับ quest แล้วก็ทำต่อไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย เออบางทีผมก็มาเล่นเนี่ยมาอยู่ใน อยู่ในแบบเนี้ยเอ้ยมาอยู่ในเกาะเนี้ยมันมีคน แกล้งผมด้วยนะคุณนะเออคือแบบว่าผมฟาร์มเนี่ยใกล้จะตายแล้วแล้วมันก็มา combo ปุ้มเดียว จบเลยทุกคน สิ่งที่ผมสานฝันมา ไอ้นี่แบบว่าไอ้นี่ทุกคนเนี่ยไอ้ไอ้เนี่ย น่าจะเป็นคนไทยหรือเปล่าไม่ใช่หรอก นั่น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 เห็นไหมเห็นไหม อืมใช้ผลแสงอ่ะเออ คิดว่าใช้ผลแสงแล้วตึงมากมั้ง ฮะ ไม่ได้ตึงได้หรอก นะเออปล่อยมันเถอะเราอย่าไปสนใจมัน เรามี หน้าที่ฟาร์มก็พอนะทุกคนนะ ก็เสียงอาจเปลี่ยนหน่อยนะก็เพราะผมเนี่ยทำการเอ้ยไม่ใช่ทำการผมเนี่ยไม่สบายนะทุกคนนะก็กลับมาจากโรงเรียนปุ๊บก็ไข้ขึ้นเลย ครับก็คิดถึงคนดูนะฮะห่างหายจากคนดูเนี่ยไปหลายเดือนเหมือนกัน นะฮะก็อยากจะกลับมาทำคลิปนะฮะก็คิดถึงคนดูเลยนะฮะไม่รู้ว่าคนดูที่คิด <laughs> คิดถึงผมบ้างหรือเปล่านะทุกคนนะ เอออาจจะมีพูดติดติดขัดขัดก็ต้องขอประทานอภัยด้วยนะทุกคนนะ เออเหนื่อยเหลือเกินนะฮะการเป็น อ่าการเป็นโรคเนี่ยเออ แต่ไม่เป็นไรเราอย่าไปสนใจมันทุกคนนะ เออทำไมมีสองตัวอ๋อคน ตกใจหมด มันอยู่เผ่าเอ้ยมันมีเผ่าฉลามด้วย ที่ฉลามที่หลัง เท่อะเอ้ยผมก็อยากอยู่เผ่าฉลามเหมือนกันแต่ผม แต่มันต้องใช้เงินนะเงินม่วงใช่ไหม เออใช้เงินม่วงนะ ไปสิ มาสิมาสิก็ ผมขออนุญาตฟาร์มกันต่อยาวๆเลยแล้วกันนะทุกคนนะ โอเคไปเดี๋ยวเราไปฟาร์มกันต่อเลย อี let's go โอเคทุกคนนะฮะตอนนี้คุณหญิงจอร์จเนี่ยก็เอ้ย ไม่ใช่คุณหญิงจอร์จสิคุณหญิงซาร่านะฮะก็ อัพเป็นเลเวลยี่สิบนะฮะแล้วก็มีเงินตัวตัวอยู่ ห้าพันเจ็ดร้อย บาทนั่นเองนะทุกคนนะเออก็อีกสามสิบเลเวลเท่านั้นก็เราจะสามารถ สุ่มผลได้แล้วนะทุกคนนะเออ ก็ ยังไงเนี่ยเราก็ต้องไปฟาร์มกันต่อเรื่อยๆเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวคุณดูก็อาจจะเบื่อนะก็ เลยตัดตัดออกบ้างนะฮะก็ไม่ค่อยอยากจะเอาลงเท่าไหร่นะครับช็อตฟาร์มเนี่ย คนดูเบื่อไง เออพอดีคนดูไม่ชอบการฟาร์มอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ ก็เหมือนกันแหละครับผมก็เหมือนกันนะทุกคนนะ ยังไงผมก็ต้องฟาร์มต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับ โอเคไปเดี๋ยวเราก็มาเริ่มฟาร์มกันต่อเลย นะครับ ไอ้สีเจ้าลิง ลิงจ๋อ ลิงจ๋อลิงจ๋อลิงจ๋อ ก็ถ้า โลกหนึ่งเนี่ยผม ผลที่ฟาร์มดีที่สุดในโลกหนึ่งใช่ไหม ผลที่ดีๆไม่ใช่ฟาร์มดีสิดีๆอ่ะ ก็ต้องเป็นผลแสงใช่ไหมทุกคนนะเออก็จะเป็นผลแสงอยู่แล้วก็ คุณหญิงจอสเนี่ยเอ้ย คุณหญิงจอสอีกแล้วคุณหญิงซาร่าเนี่ยก็ เป้าหมายก็คือผลแสงนั่นเองนะทุกคนนะก็ ผลแสงนะทุกคนนะเออคุณหญิงจอร์จเป้าหมายผลแสงนะทุกคนนะก็ เลเวลห้าสิบเนี่ยเราจะได้ผลแสงไหมนะก็ต้องไป รอชมกันอีก ทีหนึ่งนะทุกคนนะเออ คุณหญิงจอร์จเนี่ยเริ่มบอกว่าเริ่มเหนื่อยแล้วนะฮะ คุณหญิงจอร์จอีกแล้วคุณหญิงซาร่าสิ คุณหญิงซาร่าเนี่ยเริ่มเหนื่อยแล้วนะครับฟาร์มมานานเหลือเกินนะครับก็ โอเคคุณหญิงจอร์จขอตัวไป ฟาร์มก่อนนะฮะแล้วก็กลับมาเจอกันใน เออเลเวลที่สามสิบแล้วกันนะทุกคนไป let's go เอ่อเมื่อกี้นะครับผมก็ได้ทำการฟาร์มอยู่เนอะทุกคนนะ ก็อยู่ดีๆนะครับก็มีผู้เล่นคนหนึ่งนะครับใช้ผลโมจิตื่นด้วยนะครับ ได้สุ่มผลและเอาผลไม้ผลนั่นเองเอ้ยเอาผลไม้นะครับไม้ผมเองก็เป็นผลนี้เลย กิโลครับ <laughs> เป็นผลกิโลนะทุกคนนะก็ แล้วก็กินแม่งเข้าไปเลย นะครับได้เหมือนกันแหละมันไม่เป็นไรหรอกนะฮะ แน่เราก็กินเข้าไปแล้วนะฮะเออกินเข้าไปแล้วปุ๊บ กิโลสุดเปิดใช้งานก็ทีนี้ก็ อัพผลปีศาจกันเลย โอ้ย แหลกจัง นะฮะก็นี่เป็นไงโอ้ยยังไงผมเมื่อกี้ตื่นเห็นไหมทุกคน ไปแล้ว มันผมเนี่ยจะตายแล้ว ตุ้ม เออเออผลโมจิผลโมจิ ไม่เอาผลโมจิน้อยไม่เอาฉันกลัวแล้ว ผลเมจิเอ้ยผลเมจิ <laughs> ผลโมจิเนี่ยช่างโหดเหลือเกินนะทุกคนนะเออโอเค ก็ ไปฟาร์มกันต่อเลยดีกว่า ไป let's go โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็ได้อัพเป็นเลเวลสามสิบไปที่เรียบร้อยก็ฟาร์มกันตาเปียกตาแฉะกันเลยทีเดียวนะฮะ ก็ตอนนี้มีเงินอยู่ที่หนึ่งพันเอ้ยหนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทนะฮะก็ เออคุณหญิงซาร่าเนี่ยบอกว่าใช้ผลกิโลเนี่ยฟาร์มตาแตกเลยจริงๆนะฮะ เออก็ผลกิโลนี่ไม่ได้สุ่มได้นะฮะมีคนให้มานะเออก็ เหมือนที่ผมบอกไปเมื่อข้างต้นที่แล้วนะฮะก็ ยังกดไม่ได้นะฮะก็ต้อง ฟาร์มกับลิงเอ่อกอริลลาไปก่อนนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตไป รับ quest ก่อนละกันนะทุกคนนะ เออไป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 เกือบข้ามไม่ได้เนี่ย แต่ก็ข้ามได้นะทุกคนนะเออ ก็ อีกยี่สิบเวลเท่านั้นนะครับเราก็จะสามารถสุ่มผลได้แล้วนะทุกคนนะก็ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมนะ โอเคไปเดี๋ยวเราไปรับ quest กันดีกว่านะทุกคนนะ ไปรับ quest สิโอ้ยอะไรเนี่ยทำไมมันช้าจังเลย นะคุณลุงคุณลุงหัวคาวบอยขอรับ quest หน่อยนะครับกอริลล่าครับกอริลล่า โอเคปึ๊บรับ quest แล้วครับก็ไปกันต่อเลยนะครับ ไปเราก็ไปฟาร์มกันต่อ นะครับช็อตนี้ผมจะไม่ตัดนะฮะผมก็จะทำการเพิ่มความเร็วให้มันนะฮะแล้วก็ ทำการฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ
All I am is a man. I want the world in my hands. I hate the beach, but I stand in California with my toes in the sand. Use the sleeves on my sweater. Let's have an adventure. Head in the clouds, but my gravity centered. Touch my neck and I'll touch yours. You and those little high-waisted shorts. Oh, she knows what I think about, what I think about. One love, two mouths, one love, one house. No shirt, no blouse, just us, find out. Nothing that I wouldn't wanna tell you about, no, 'cause it's too cold for you here and now. So let me hold both your hands in the holes of my sweater. And if I may just take your breath away, I don't mind if there's not much to say. Sometimes the silence guides our minds to move to a place so far away. The goosebumps start to race the minute that my left hand meets your waist. And then I watch your face, put my finger on your tongue 'cause you love the taste, yeah. These hearts adore everyone, the other these hearts for. Inside this place is warm, outside it starts to pour. Coming down, one love, two mouths, one love, one house. No shirt, no blouse, just us, find out. Nothing that I wouldn't wanna tell you about, no, no, no. 'Cause it's too cold for you here and now. So let me hold Both your hands in the holes of 'Cause it's too cold for you here and now, so let me hold both your hands in the holes of your sweater. Oh, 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 oh. Cause it's too cold for you.
โอเคทุกคนครับ ตอนนี้ผมก็ได้ย้ายเกาะไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็มาฟาร์มอยู่ที่เกาะอ่าอะไรก็ไม่รู้นะฮะ ปล่อยมาเถอะนะครับ ผมก็ได้มาทำการมาซื้ออาวุธใหม่นะฮะ นี่นะฮะทุกคนนะเป็นไง เออ แล้วก็ผมก็ว่าจะให้เอาให้ถึงเลเวลห้าสิบเลยก็ จะขี้เกียจนะฮะ ก็ขี้เกียจนั่นแหละครับ ก็ถ้าถึงเลเวลห้าสิบแล้วก็ยังจะหาเงินสุ่มผลไม่ได้อยู่ดีนะฮะ ก็โอเคมาก็คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ถ้าทุกคนนะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมบอกรักเอ่อคุณคุณนายซาร่าด้วยนะฮะ เออ โอเคก็ต้องคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ เอาเจอกันใหม่นะจะตีแล้วไหมนะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับวันนี้ก็ลาแล้วทุกคน บ๊ายบายครับผม